I'll go down these roads, I won't tell you where I'm going.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Lifestyle by KCTV ดิฉันชัญญานุชสุรชัดนะคะ ในอาทิตย์นี้เรายังอยู่ที่ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะคะณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพแห่งความงดงาม ภาพแห่งความทรงจำพระองค์ท่านนะทรงมีเมตตากับประสบนิกรชาวไทยทุกคน และวันนี้นะคะชาวจังหวัดนครราชสีมาปราบปลื้มปิติยินดีนะคะทั้งผู้รับและผู้ให้นะคะที่หลายๆคนนะคะมาร่วมสมทบในการนำอาหารนำเครื่องดื่มมามอบให้กับผู้ที่เป็นผู้รับและผู้รับหลายๆคนนะคะต้องบอกว่ามีความตื้นตันปลื้มปิติน้ำตาคลอนะคะเพราะว่านี่คือพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะคะจากผู้อำนวยการสภาอุปนายิกาสภากาชาดไทยเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศภายในงานพร้อมๆกันค่ะ ค่ะและสำหรับผู้ที่ได้มามีโอกาสปฏิบัติหน้าที่นะคะในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีสามอำเภอซึ่งอำเภอโนนสูงใช่ไหมคะโนนสูงเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอที่เข้มแข็งในเรื่องของการทำงานนะคะโดยเฉพาะกาชาดนะทุกๆคนมาทำงานกันด้วยหัวใจและเป็นวันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งนะคะเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งทั้งห้าท่านนะคะก็ทั้งหกท่านนะคะจะได้มาร่วมแจกข้าวกล่องพระราชทานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้องอยู่กับเราอยู่กับกาชาดมานานแค่ไหนแล้วคะ
น่าจะเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ สิบ
สิบปีแล้วใช่ไหมคะเป็นสิบปีมันมันนับไม่ได้นะเพราะว่าแบบเราเราเออสิบกว่าปีต้องต้องถามเลยค่ะว่า
ค่ะ ๆเป็นสิบ ค่ะๆ สิบกว่า <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหตุใดถึงมาสมัครเป็นกาชาด
คือแบบด้วยใจค่ะมาด้วยใจจริง
อื
ๆค่ะ
ม
เสียสละอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปลื้มที่ได้แบบได้รับใช้ประชาชนทุก
อืม
ๆ ทุก ๆ คนน่ะค่ะ
อืมต้องต้องคือสงสัยนะคะว่าเอ๊ะงานของกาชาดเข้ามาเนี่ยเขาจะได้อะไรนะคะบางบางทีเอ่องานบางงานเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการได้รับผลตอบแทนหรืออะไรเงี้ยผลตอบแทนที่ทางท่านได้รับค่ะ
ค่ะ ความสุขค่ะ
อ่า
ค่ะ
ความสุขทางใจค่ะ
ตอบ ตอบพร้อมกันเลย
ค่ะความสุขทางใจค่ะ
มีความสุข
อืม
ที่เราได้บริการทุกอย่าง
อืม นะคะพี่พี่อยู่มานานหรือยังคะ
ค่ะ ก็อยู่มานานค่ะ นานพอสมควร
นานพอสมควรนะคะแล้วปกติทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพ
ค่ะ เป็นข้าราชการครูค่ะ
เป็นอาจารย์
ก ค่ะ เกษียณอายุราชการค่ะ
เอ้าเกษียณทำไมยังสาวอยู่เลยนะ
เออ <laughs>
<laughs> ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมบุญ
ค่ะ
เพราะถือมันเป็นงานบุญนะคะงานของกาชาดนะคะ
ค่ะๆค่ะใช่ค่ะ
เอออันนี้คืออยู่ที่อำเภอ
โนนสูง
โนนสูง
โนนสูงด้วย
ค่ะ
โนนสูงสมาชิกเยอะไหมคะ
กันค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ
สามสิบ
สามสิบกว่าค่ะ
สามสิบกว่าคนนะคะสามสิบกว่าคน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วทุกครั้งที่เราเอ่อทำงานก็คือการช่วยกันขับเคลื่อน
ใช่ค่ะค่ะ
อืม
ช่วย ร่วมด้วยช่วยกันค่ะค่ะ
ร่วมได้ช่วยกัน
ทุกคนก็มีความพร้อมอะเนาะ
ค่ะ
ฐานะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางครอบครัวก็ถือว่า
อืม
เอ่อ โอเคแล้ว ทีนี้เราก็อยากทำอะไรให้สังคมบ้าง
ใช่เลยค่ะนี่นะคือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือสิ่งที่ดีๆบางท่านบอกว่าโอ้เป็นกาชาดนี่ต้องฐานะดีต้องร่ำรวย
ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่จำเป็น
อ๋อ
มันอยู่ที่ว่าเราจะมีความเสียสละสักเท่าไร
ไม่ใช่เลย
แล้วก็ช่วยเหลือญาติพี่น้องเรานี่แหละ
เออ เออเพราะว่า
ที่ทุกข์ยากค่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมีฐานะที่ร่ำรวยใช่ไหมคะ
มีท ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าเอ๊ะใส่ชุดแล้วก็เหมือนจะต้องบางทีจะต้องบริจาคเงินเป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อยู่ที่
ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจ
ใจมาทำที่ใจทำแล้ว
ใจใจ
เออ
เป็นสุขค่ะ
อ่า
ทำแล้วเป็นสุขนะมี
ค่ะ
ได้ออกมาเจอก็มีความสุขแล้วค่ะค่ะ
แรง เจอโอ้มีแรงเราก็ใช้แรงนะคะมีเงินเราก็ร่วมบริจาคแต่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สิ่งที่เห็นเนี่ยทุกท่านตรงนี้นะขอชื่นชมและยกย่อง
ค่ะ
นะจากใจอยู่กันมาเป็นสิบเป็นสิบยี่สิบสามสิบ
ค่ะ
ค่ะ
คือก็อยู่กันต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลย
ค่ะค่ะ
นะคะนี่คือสิ่งดีๆที่เราอยากจะให้สังคมได้รู้ว่านี่คือสิ่งดีงามนะคะที่ที่ได้ร่วมกันทำให้ท่านได้ฝากนะคะกับพี่น้องประชาชนถึงความเสียสละในการที่จะทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์แม่
ให้อาจารย์นะคะอาจารย์ขา
ค่ะๆ การที่เราได้เข้ามา ณ จุด ๆ นี้ ถือว่าเป็นเกียรติยศชื่อเสียงในวงศ์ตระกูลของเราด้วย แล้วเราก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงว่าเราจะไม่มีทรัพย์ เราก็ใช้แรงใจแรงกายของเราได้ช่วย เพราะฉะนั้นกาชาดช่วยเรา เราก็ช่วยกาชาดค่ะ
โอ้อาจารย์ยอดเยี่ยมกราบขอบพระคุณทุกท่านและขอชื่นชมยกย่องจากหัวใจว่านี่คือแบบอย่างที่ดีของสังคมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ และต้องบอกว่านี่คือนะคะผู้ที่มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นกิ่งกาชาดที่เข้มแข็งแล้วก็ช่วยเหลือนะคะงานของทางจังหวัดจังหวัดนะคะและทางอำเภอบัวใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ขนาดใส่แมสยังความสวยยังทะลุแมสออกมากันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาทำอะไรคะวันนี้
เออมาทำครัวพระราชทานที่
ประเทศใช่ไหม
ของพระเทพค่ะ
ค่ะแล้วแล้วหน้าที่ที่เราทำวันนี้ค่ะ
ก็คือทำเป็นข้าวแพ็คใส่ข้าวแพ็คใส่
เป็นผู้บรรจุ
เป็นบรรจุค่ะเป็นผู้บรรจุ
บรรจุข้าวนะคะเพราะว่าเราก็จะแบ่งเป็นแผนกแผนกแต่ละแผนกนะคะในการที่ได้มาบรรจุนะคะ
ค่ะ
ความรู้สึกค่ะ
ก็
ปลาบปลื้มค่ะ
ปลาบปลื้มดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาทำให้กับท่านพระเทพเนาะแล้ว
ดีใจ
อืม
ก็แบบรู้สึกแบบไม่เหนื่อย แล้วก็อยากจะมาทำ
อยากจะมาทำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทางนี้บ้างความรู้สึกวันนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ยินดีปรีดามากเลยค่ะ
นะเป็นมันมันบอกความรู้สึกไม่ได้จริงๆถือว่า
บรรยายไปเป็นคำพูดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะเพราะถือว่าเป็นบุญที่พวกเราได้มีโอกาสนะคะมาร่วมกันทำและต้องขอชื่นชมอยู่กาชาดกันมานานขนาดไหนแล้ว
อ๋อแกอยู่มาเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบ ปีได้
ยี่สิบปี
ตั้งแต่
เหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่บัวใหญ่เริ่ม
คุณแม่อยู่กี่ปีแล้วคะ
อ่า เป็นสมาชิกกาชาดน้องใหม่ค่ะ
อ๋อน้องใหม่แต่ว่ามาอยู่แล้วเป็นยังไงความรู้สึกค่ะ
ก็ปกติก็เป็นคนจิตอาสาอยู่แล้วถ้าหน่วยงานไหนที่มีประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติยินดีค่ะ
อ่า โอ้ยน่ารักมากอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสามแต่ไม่อยากเชื่อนะทุกท่านตรงนี้นะคะโอ้แบบสดใสสวยงามและที่สำคัญนะคะเป็นเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะมันก็เลยทำให้เราเนาะทุกคนตรงนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะพร้อมที่จะช่วยกันช่วยเหลือสังคมนะคะอยากจะให้นะคะได้บอกอะไรกับพี่น้องประชาชนนะคะในความที่เราเป็นจิตอาสา
ก็ถ้าจะมาอยู่ตรงนี้ก็มาด้วยใจ อยาก
ค่ะ
มาด้วยใจแล้วก็ คือไม่ได้ไม่ได้คิดจะหวังผลประโยชน์ตอบตอบแทน แต่เรามาด้วยใจเราทำด้วยจิตใจที่เราอยากมาทำจริง ๆ ค่ะ อยากช่วย
ค่ะมาด้วยใจค่ะอยากจะให้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนนะเผื่อเขาอยากจะมาเป็นกาชาด
อ๋อ ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ ก็กิ่งกาชาดบัวใหญ่ก็ทำได้ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ของสาธารณะค่ะ
ค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะและน้องใหม่นะคะในฐานะที่มาเป็นน้องใหม่ค่ะเผื่อพี่น้องประชาชนอยากจะมาเป็นกาชาดบ้าง
ก็ในฐานะน้องใหม่นะคะ ก็อยากให้คนรุ่นหลังนะคะทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติ สืบต่อไปให้ดีที่สุด และก็ด้วยความจริงใจและก็จิตอาสาที่ถ่องแท้ค่ะ
อ๋อขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ และผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่ทุกวันนะคะ ณ สถานที่แห่งนี้สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาต้องขอชื่นชมนะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาวันนี้ท่านรองผู้อำนวยการได้นำนะคะ คณะมาร่วมกันนะคะ ทั้งทำอาหารแล้วก็บรรจุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรองคะ <chuckles> ค่ะ เอ่อ ท่านรองแนะนำตัวท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภารัตน์ วงศ์ศักดา รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมานะคะ ซึ่งท่านผู้อำนวยการจิตสมรัตน์ใจวงศ์ได้มอบหมายให้พาคุณครูและก็นักเรียนนักศึกษามาร่วมออกโรงครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยของโคราชในวันนี้ค่ะ
ค่ะ มากี่วันแล้วคะ
เอ่อ มาตั้งแต่วันที่ซ้อมแล้วค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ
<chuckles> ยี่สิบสี่ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่
ค่ะมา
สี่
วันที่สี่ กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ อาจารย์ขาต้องขอชมชื่นชมนะคะ ว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษานะคะ เอ่อ เป็นวิทยาลัยที่หลายๆคนนะคงเห็นแล้วนะคะ ว่าทุกครั้งที่มีกิจกรรมนะคะ ก็มาร่วมพานักศึกษาและคณะอาจารย์ มาร่วมประกอบอาหาร มาร่วมทำงาน มาร่วมช่วย ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ซึ่งต้องถามอาจารย์เลยว่าตอนนี้นะคะ แผนกของทางวิทยาลัยอาชี อาชีวศึกษามีกี่แผนกคะ
ทั้งหมด สิบสาม แผนกวิชาค่ะ วันนี้ที่มาถ้าเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่ในครัวนะคะ จะเป็นแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ แล้วอยู่หน้าเตาด้วยเป็นคุณครูแผนกอาหารและโภชนาการ แล้วก็บรรจุกล่องนี่ก็จะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณครูทุกแผนกวิชาค่ะ ที่มาร่วมกันค่ะ
อืม
เอ่อ สิบสาม แผนกวิชานี่ก็คณะบริหารธุรกิจก็จะมีบัญชี การตลาดคอมพิวเตอร์ ธุรกิจพยาบาล ภาษาต่างประเทศ โลจิสติกส์นะคะ
อืม
เอ่อ ทางคหกรรมก็จะมีผ้าและเครื่องแต่งกาย อาหารและโภชนาการ คหกรรมทั่วไปนะคะ แผนกศิลปกรรมมีศิลปการออกแบบ แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ก็
อืม
ครบ สิบสาม <laughs> เปิดถึงระดับปริญญาตรีแล้วนะคะ
ครบสิบสาม อืมแต่ที่ อ๋อ ตอนนี้ปริญญาตรีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะในสาขาวิชาบัญชีนะคะ
โอ
แล้วก็ปีห้น้าเนี่ยมีแผนที่จะเปิดปริญญาตรีสองสาขางานค่ะ ก็คือปริญญาตรีแผนกอาหารและโภชนาการ แล้วก็ปริญญาตรีสาขาการโรงแรมค่ะ
อืม ก็ถือว่า โอ้โฮ แบบว่าท่านใดเนาะ น้องๆ อยากจะเรียนสายอาชีพ และ และขอชื่นชมนะคะว่า และขอการันตีว่าที่นี่นะคะ ผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพนะ ไปทำงานนะคะ ไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ ก็จะได้รับคำชื่นชมตลอดนะคะอาจารย์ <chuckles>
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะ
ก็ด้วยคณะอาจารย์ที่
ค่ะ
เอ่อ ให้ความใส่ใจ
ค่ะ
นะคะ แล้ว แล้วคือว่าถ้าจะเข้าอาชีวะนี่ก็ต้องจบในระดับ
เอ่อ ถ้าเป็นระดับปวช ก็ต้องจบมสามนะคะ ระดับปวส
อืม
ก็จบมหก หรือจบปวช มาแล้วนะคะ
อ๋อ
ส่วนปริญญาตรีนั้นจะเป็นปริญญาตรีต่อเนื่อง สอง ปี ที่รับจากผู้จบปวสเท่านั้นค่ะ มาเรียนสองปีค่ะ
อืม มาเรียนต่อ สอง ปี โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ อาจารย์ขาวันนี้นะคะ ถือว่าเราทุกคนชาวจังหวัดนครราชสีมาได้มีโอกาสนะร่วมปฏิบัติหน้าที่ครัวพระราชทานอุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทยขออนุญาตถามความรู้สึกค่ะ
ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของคนโคราช เป็นความภาคภูมิใจของวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมานะคะ ที่จังหวัดได้ไว้วางใจนะคะ ให้มาช่วยงาน เอ่อ สิ่งนี้คือสิ่งที่ประเทศอื่นไม่มี
ค่ะ ใช่
มีเมืองไทยประเทศไทยเราประเทศเดียวในโลก ที่มีแต่ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะคะ พวกเราทำงานนั้นก็ ปลื้มใจ
อ่า
อยากที่จะมากันทุกวันทุกคนค่ะ แต่ก็ต้องแบ่งๆกันมานะคะ ต้องขอ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่ เอ่อเมตตากับประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ คือเรื่องราวดีๆที่อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ได้เห็นภาพทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังว่าเราทุกคนพร้อมนะคะ ที่จะได้มีโอกาสถวายงานให้กับพระองค์นะคะ เหมือนที่อาจารย์ได้บอกก็คือทั่วโลกไม่มีภาพเหล่านี้ ภาพของความเมตตา โดยเฉพาะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านนะคะ กราบขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาและคณะอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแบบสุดยอดจริงๆนะคะ ก็ขอ ให้บุญกุศลที่เราได้ร่วมกันทำในครั้งนี้นะ ส่งผลให้พวกเราทุกคนผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้นะคะ อาจารย์ขา ค่ะ ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะคะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะ หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ผู้ที่ต้องบอกว่าเป็นเหมือน เอ่อ ประธานในการจัดเตรียมนะคะ ณ จังหวัดนครราชสีมาก็คือท่านผู้นี้นะคะ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ท่านณัฐินีพรจันทรนุทัย สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
วันแรกนะคะ ที่เราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านถึงครัวพระราชทาน ซึ่งต้องบอกว่าในวันแรกนี่ก็เป็นภาพของการเปิด เปิดงานนะคะ จนถึงวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่รับรับทราบนะคะ จังหวัดนครราชสีมารับทราบว่าจะมีครัวพระราชทานของท่าน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย คือกรมสมเด็จพระเทพของเรานะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่มอบให้กับชาวจังหวัดนครราชสีมาตรงนี้นะคะ ก็เป็นทำให้ชาวนครราชสีมาปลื้มปิติ ดีใจนะคะ ที่พระองค์ท่าน พระราชทานมาให้นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นความ ปลื้มปิติของประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาทุกๆคนที่รับทราบนะคะ แล้วก็ในการจัดทำครัวพระราชทานเนี่ยค่ะ ของสภากาชาดไทยนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์นะคะ เป็นผู้ดำเนินการนะคะ แล้วเราก็เป็นผู้ร่วมดำเนินการด้วยนะคะ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมารวมถึงส่วนราชการต่างๆ กิ่งกาชาดอำเภอนะคะ อันนี้เราร่วมแรงร่วมใจกันมาทุกคนนะคะ ตั้งใจหรือต้องบอกว่าทุกคนอยากที่จะมาร่วมกิจกรรมอันนี้นะคะ เราก็ดำเนินการทั้งหมด สิบ วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนจนถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันละ สองพัน กล่องนะคะ ตรงนี้ ซึ่งการจ่ายแจกของจังหวัดเรานะคะ เราก็มีการ ใน ในพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา ในเขตเทศบาลเนี่ยเรามีชุมชนอยู่ เก้าสิบ ชุมชน แล้วก็กระจายวันละ เก้า ชุมชน ชุมชนละ ร้อย กล่องนะคะ แล้วก็ในนอกเขตเทศบาลก็คือในเขตอำเภอเมืองนะคะ เรามี ยี่สิบสี่ ตำบลนะคะ เราก็ให้วันละ สองถึงสาม ตำบลนะคะ ก็จำนวน สองร้อย กล่อง แล้วเราก็ออกในพื้นที่รอบนอกนะคะ อีก สอง อำเภอ อำเภอละ สองร้อย กล่องนะคะ แล้วในการออกไปพื้นที่ชุมชนต่างๆนะคะ นอกเหนือจากที่เราแจกแล้ว เรายังมีไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ผู้ด้อยโอกาสที่ ไม่สามารถจะลุกไปไหนมาไหนได้นะคะ อันนี้เราก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็นำข้าวกล่องพระราชทานไปมอบให้นะคะ ตรงนี้เราก็ทำเป็นประจำนะคะ ในเขตเทศบาลเราก็เยี่ยมวันละประมาณ สิบ เคสนะคะ ในโรงในอำเภอต่างๆนะคะ ก็ประมาณ สาม สามถึงห้า เคสต่อวันนะคะ อันนี้ที่เราลงไปเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีประชาชนที่เข้ามาร่วมรับข้าวกล่องด้วยตนเองที่หน้าศาลากลางสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาวันละ ห้าร้อย กล่องนะคะ ถ้าวันไหนที่มีประชาชนมามากกว่านี้นะคะ ทางครัวของสภากาชาดไทยนะคะ ก็ทำเพิ่ม เราก็ดูตามจำนวนว่าถ้ายังมีประชาชนมารอรับอยู่อีกนะคะ ครัวสภากาชาดไทยก็ยินดีที่จะเปิดทำเพิ่มให้นะคะ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงถ้าเกิน ห้าร้อย นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาประมาณ ห้าร้อย คนนะคะ เพราะว่าแล้วเราก็มีการดำเนินการก็คือว่าผู้ที่มารับข้าวกล่องที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเราก็จะมีการจัดแจกบัตรคิวให้นะคะ เพื่อท่านจะได้ทราบว่าท่านได้แน่นอน ไม่ใช่ท่านเป็นคนที่ ห้าร้อยหนึ่ง หรือ หกร้อย นะคะ พอ พอหมดตรงนั้นเราก็ท่านก็จะทราบว่าท่านได้แน่นอนหรือนะคะ ก็ใน ห้าร้อย ท่านแรกนะคะ ยกเว้นที่วันไหนที่ประชาชนยังมีมากเราก็ทำเพิ่มให้ อันนี้เราก็ต้องดูตาม ตามสถานการณ์ที่ ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่นอกเหนือจากที่เหมือนที่เมื่อสักครู่ท่านได้พูดถึงก็คือได้ไปเยี่ยมนะคะได้ลงไปเยี่ยมไม่ใช่เฉพาะผู้ที่มารับบริเวณแห่งนี้ก็คือห้าร้อยกล่องนะคะได้ลงไปเยี่ยมเคสต่างๆนะตามพื้นที่ที่เอ่อมีทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าบางเคสไม่สามารถมารับได้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือใน ในเขตเทศบาลนะคะ ในเทศบาลนครในเขตอำเภอเมืองหรืออำเภอต่างๆนะคะ เราก็ไปเยี่ยมเคสที่ไม่สามารถจะมารับด้วยตนเองเป็นผู้ป่วยด้อย เอ่อ ติดเตียง หรือผู้ด้อยโอกาสผู้ยากจนที่ จะไปไหนมาไหนลำบากหรืออยู่ตัวคนเดียวอายุมากอะไรสายตาก็ยังไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราไปเยี่ยมจริงๆนะคะแล้วพอไปเยี่ยมเนี่ยถ้าถ้าเห็นภาพนะคะบางภาพเนี่ย คุณคุณยายที่รับที่คุณยายที่แก่ๆนะคะรับแล้วก็เอาเอากล่องข้าวพระราชทานเนี่ยวางไว้บนศีรษะตัวเองนะคะแล้วก็ ก็พูดหลายๆประเด็นนะคะแบบทรงพระเจริญอะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านท่านคุณยายก็ดีใจปลื้มปิติบางคนน้ำตาซึมออกมานะคะตรงนี้ต้องไปเห็นภาพว่าการที่เราออกไปเยี่ยมที่ที่ในชุมชนในบ้านเขาเองนะคะหรือเป็นคนไข้ติดเตียงที่พอรู้ว่าเป็นเป็นครัวพระราชทานแล้วท่านพระราชทานไปแล้วนำไปให้ที่บ้านนะคะร้องไห้พูดไม่ได้เนี่ยน้ำตาไหล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะเห็นภาพที่ที่ ประชาชนปลื้มปิติถือว่าเป็นได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างอย่างยิ่งใหญ่นะคะตรงนี้ต้องบอกอย่างนั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าฟังนะคะ โดยส่วนตัวพอได้ฟังแล้วก็ยังรู้สึกปลื้มปิติยินดีนะคะ เพราะเมื่อสักครู่นะคะได้สัมภาษณ์นะคะ บางคณะที่ได้มาช่วยมาทำงานบอกว่าโอ้แบบดีใจค่ะ ท่าน ท่านนายกค่ะ ดีใจว่ามีโอกาสได้ทำงานเหมือนได้ทำงานถวายพระองค์ท่าน แบบไม่มีโลกนะคะ ไม่มีในโลกใดๆที่ ที่จะมีเรื่องราวดีๆเช่นนี้ สิ่งที่ท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะ ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะคะ และทราบมาว่ามีผู้ที่เอาอาหารมาร่วมสมทบด้วย หรือว่าแม้แต่เครื่องดื่มด้วยใช่ไหมคะ
นะคะต้องบอกว่าต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมเรานะคะทางสภากาชาดไทยเนี่ยมีเอ่อเป็นครัวพระราชทานนะคะเราก็จะมีว่าเราจะทำอาหารเป็นข้าวกล่องนะคะกับข้าวนะคะแล้วก็น้ำแจกให้กับทุกประชาชนที่มารับนะคะแต่ก็ยังมีผู้ที่สนับสนุนกิจกรรมตรงนี้นะคะก็คือบางท่านก็จะเอานำเงินมาบริจาคเพื่อจะเอาไปซื้อไม่ว่าจะเป็นซื้อปลากระป๋องซื้อนมกล่องซื้อข้าวสารมามอบให้หรือบางท่านเนี่ยก็มาร่วมทุกวันเช่นคุณแม่วนิดานะคะก็จะนำน้ำส้มเกล็ดหิมะเนี่ยมามอบให้กับประชาชนที่เดินเข้ามารับข้าวกล่องพระราชทานที่บริเวณหน้าสนามหน้าศาลากลางเนี่ยทุกวัน นะคะอันนี้ก็เป็นแล้วก็บางท่านเนี่ยก็ก็มาช่วยกันแจกแล้วก็ นำอาหารแห้งต่างๆมามอบให้ตรงนี้ต้องถือว่าต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะทั้งกำลังทรัพย์นะคะแล้วก็กำลังใจแล้วก็กำลังแรงที่ลงมาช่วยตรงนี้นะคะทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็ทุกส่วนราชการนะคะลงมาหมดนะคะทางจังหวัดนครราชสีมาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำข้าวสารมามอบให้ หนึ่งพัน กิโลนะคะเพื่อเพื่อจะช่วยเหลือในการจัดทำเป็นหุงข้าวมาทำเป็นข้าวกล่องให้กับประชาชนทั่วไปตรงนี้นะคะ
อืม ค่ะ ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจนะคะ และคงได้เห็นภาพแล้วนะคะ ว่าตั้งแต่ในวันแรกที่เราเปิดวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะ ทุกภาพนะคะ เราต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่พวกเราจะจารึกไว้ในความทรงจำด้วยพระมหากรุณาธิคุณนะคะ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ทำให้พวกเรานะคะ ชาวไทยโดยเฉพาะอย่างที่ท่านนายกได้บอกว่า คนที่ได้รับข้าวเนี่ยยังรู้สึกปลื้มปิติยินดีนะคะว่าพระองค์นะคะไม่เคยทอดทิ้งพวกเราและมองเห็นพวกเราและตรงนี้พวกเราทุกคนนะคะได้มีโอกาสถวายงานนะคะอยากให้ท่านนายกได้ฝากอะไรกับพี่น้องนะคะผู้ชมรายการค่ะ
นะคะ ต้องบอกว่าในการที่พระองค์ท่านกรมสมเด็จพระเทพนะคะ ท่านพระราชทานครัวพระราชทานมาเพื่อพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาจากโควิด สิบเก้า นะคะ ตรงนี้ทางจังหวัดนครราชสีมาประชาชนทุกทุกคนนะคะ มีความปลื้มปิติแล้วก็ต้องบอกว่าต้องขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ ที่ทุกท่านอยากจะพูดแต่บางทีเราเราอาจจะพูดได้ไม่เต็มที่นะคะ
พูดเลยใช่ค่ะ
แต่เราก็ถือว่าเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ที่จังหวัดเราเป็นหนึ่งในหกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ ที่เราได้รับตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่า เอ่อเป็นความปลื้มปิติอย่างสูงยิ่งนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่าง
หาที่ค่ะใหญ่หาที่สุดไม่ได้
สูง หาที่สุดไม่ได้นะคะ ตรงนี้ที่พระองค์ท่านพระราชทานมาที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ค่ะและก็งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยการนำของท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาท่านรองนายกนะคะท่านเสมียนตราจังหวัดท่านหัวหน้าสำนักงานนะคะเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและต้องขอบคุณนะคะด้านหลังนะคะนี่คือฝ่ายพิธีการของกระทรวงของทางวัฒนธรรมนะคะจังหวัดนครราชสีมาที่มาช่วยดูแลความเรียบร้อยและอีกหลายๆหน่วยงานค่ะนี่คือภาพแห่งความสำเร็จนะคะที่ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดที่ให้ความเมตตานะคะให้เราได้มาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆในทุกครั้งค่ะ ค่ะและนี่คือเรื่องราวดีๆในอาทิตย์นี้ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ